สวัสดีครับ สุดหล่อ แล้ววันนี้ผมมาอยู่ใน map Grow a Garden อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะเห็นว่าตัวเราแปลกๆก็คือเราสร้างรหัสมาใหม่นะครับ ซึ่งคอนเทนต์ในคลิปนี้ก็คือ เราจะใช้ ชิบะ ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ในการ เอาชีวิตรอดและภารกิจของเรานะครับ คือเราต้องทำสวนแล้ว เราต้องมีเงิน 100 ล้านแล้วกันโอเค เราได้ 100 ล้านเราก็จะถือว่าคลิปนี้เสร็จภารกิจนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราปล่อยไปเลย เราจะไม่ซื้อนะครับ จะไม่ซื้อเมล็ดจะไม่ซื้ออะไรทั้งสิ้น มาเดี๋ยวเราปล่อยหมาไปนะครับ ซึ่งความสามารถมันใช่ไหมความสามารถมันก็คือนี่นะครับเนี่ยเกือบ1นาทีเนี่ย55 วิเนี่ยจะมีโอกาสแค่ 15% นะครับที่จะขุดเมล็ดขึ้นมาจากพื้นอะจากดินอะซึ่งมันก็ความสามารถมากกว่าหมาโกลเด้น แค่ 5% เองนะครับโอเคซึ่งวันนี้เราจะได้เมล็ดอะไรดีๆหรือเปล่าก็ต้องมารอดูนะครับเดี๋ยวนะมันให้เราเดินไปไหนนี่สวัสดีครับลุงให้ซื้อหรอแต่ว่าไม่เอาไม่ซื้อนะครับเดี๋ยวไปแป๊บผมว่าเราต้องซื้อว่ะเราจะต้องให้เงินเหลือศูนย์นะครับตอนแรกโอเคเฮ้ยมันขุดอะไรได้แล้ววะแป๊บนึงนะผมขอทำให้เงินเหลือศูนย์ก่อนเฮ้ยอันนี้เมล็ดอะไรนี่แครอทปะนี่มะเขือเทศสตรอเบอรี่ว่ะจากนั้นก็เอ้าขุดไงอะทำไมเราขุดไม่ได้วะทุกคนเดี๋ยวมันห้ามขุดเหรอ เอาเราเก็บไว้เอาอันนี้ไม่เกี่ยวนะเมล็ดนี้แครอทนี้อ่ะแครอทก็ให้หมากินแล้วกันถ้างั้นโอเค เมล็ดแรกที่เราได้มาเป็นสตรอเบอรี่นะครับเดี๋ยวเราเอาไปปลูกกันดีกว่ามาชึบ โอเค เดี๋ยวผมจะ on ทิ้งไว้ด้วยนะครับแล้วก็จะดูว่าเราจะได้เมล็ดอะไรบ้าง เดี๋ยวรอไปสัก กี่นาทีก็ ไม่รู้นะครับก็รอไปแล้วกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผม on มาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับซึ่งเมล็ดที่เราได้มาก็มีอะไรเนี่ยอุ้ยเราได้โกโก้ด้วย อุ้ยได้เห็ดมาเดี๋ยวเราปลูกก่อนแล้วก็ได้แครอทมาเต็มเลยนะครับนี่โอเคมาเดี๋ยวปลูกแครอทก่อนเลย100 ล้านเราจะถึงหรือเปล่าเนี่ยโอเคจากนั้นก็เห็ดชึบ แล้วก็ดอกไม้แล้วก็ต้นไผ่ และก็สตรอเบอรี่อ่ะปลูกด้วยกันเลย มีมะเขือเทศด้วยนะครับโอเคปลูกไว้นี่แล้วกันแล้วมีต้นนี่นะครับโกโก้โอเคเดี๋ยวปลูกโกโก้ไว้ก่อนชึบโอเค เดี๋ยวผมรำคาญไอ้เส้นนี้มากเลยขอเดินตามไปแป๊บนึง โอเค โหสตรอเบอรี่อ่ะเดี๋ยวเราลองเก็บสตรอเบอรี่ไปขายก่อนชึบโอเคไหนถ้าเราขายทั้งตัวเราจะได้เท่าไหร่ โอ้ ได้มาแค่ 1,223 บาทนะครับแล้วก็มี corn เฮ้ยความหวังเราคือเห็ดต้องติดสถานะเยอะๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสตรอเบอรี่ลูกใหญ่โอเคมาเดี๋ยวเราจะ on ต่อกันนะครับผม let's go โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ออนมาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ตอนนี้ผมจะไปเรียนละ โอเคมา ซึ่งตอนนี้เราได้อะไรนี่ bamboo ต้นอะไรเนี่ย จิ๋วจิ๋วเลย daffodil อ่ะ มีแอปเปิลด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวแอปเปิลเราจะปลูกไว้นี่แล้วกัน watermelon อ่ะ ปลูกไป ผมก็ไม่รู้นะ วางๆไปเถอะ100 ล้านเราจะได้ไหมครับวันนี้ โอ้โห ดู เดี๋ยวเราเก็บโกโก้ไปขายดีว่าจะทั้งหมดจะได้เท่าไหร่เนี่ย ต้นแพงๆเรายังไม่มีนะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมจะลองไปขายทั้งตัวจะได้เท่าไหร่ ชึบ โอ้โห ได้แค่แสนเอง โอเค ได้เมล็ดเพิ่มมานิดนึง ความหวังเราคือนี่นะครับ เห็ด เดี๋ยวผมอาจจะต้องรอฟ้าผ่าหรืออะไรสักอย่าง ซึ่งก็ต้องใช้เวลาอีกเช่นเคย เดี๋ยวขอแอบดูซิมีต้นอะไร แม่ไม่มี โอเค ถึงมีแล้วก็ไม่ซื้อละ ไม่ได้ผมว่าผมจะออนทิ้งไว้นะครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้อัดหน้าจอไว้นะครับ ก็ทุกคนอาจจะไม่ได้ดู time lapse ก็ทุกคนอาจจะไม่อยากดูอยู่แล้วหรือเปล่า <laughs> โอเค มาเดี๋ยวผมออนทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ ไม่ครัวอีกนานเลย เพราะว่าต้องไปเรียนแล้วก็กลับมานะครับ โอเค ไปเจอกัน โอเคนะครับ กลับมาแล้วตอนนี้ผมไปเรียนมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้กลับมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งดูหลักๆที่เราได้อะไรเนี่ยดีต้นดีๆไหมอุ้ย Ember Lily นะครับทุกคน โอ้โหอันนี้ของดีครับ แล้วก็อันนี้ก็ดีอยู่นะ mushroom อ่ะเอาไปปลูกใกล้ๆกันเลย ตรงนี้เลยละกัน แล้วในกระเป๋ามีอะไรบ้างวะเนี่ย มีบลูเบอร์รี่ อุ้ย มีแก้วมังกรนะครับ แล้วก็โอ้โหมีโกโก้อีกต้นหนึ่งแล้วก็ต้นพริกนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ แล้วเราจะถึง100 ล้านกี่โมงครับเนี่ยโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกต้นที่มันดูแลก่อนเลยก็คือต้นพริกเอาโกโก้ด้วยอ่ะแล้วก็แก้วมังกรนะครับ นี่ไง เดี๋ยวผมปลูกไม่ได้วะ โอเคได้ละ มีอะไรอีกไหมมี Ember Lily โอเค เอาไว้ตรงนี้เลย Ember นี่เหมือนจะแบบมันจะอยู่เหนือกว่าต้นถั่วนะครับ มันอยู่แบบอะไรอะมันอยู่บนกว่านะดูมันใหม่กว่ามั้ง นี่ไงมันอยู่ตรงนี้นะครับ ต้นถั่วอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเป็นระดับ prismatic เหมือนกันนะ โอเค ทุกคนว่าอันไหนมันจะแพง ผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยจะมีอะไรเหมือนที่จะแพงเลยนะ และแครอทแม่งได้มา70กว่า โอเค เอามาปลูกสวนนี้แล้วกันนะ แครอท อุ้ย สถานะอะไรทำไมอันนี้เยอะจังวะเนี่ยสถานะ โอแครอทเยอะไป ยังไม่ปลูกแล้วกันนะ ปลูกมั่วๆเลยนะ ผมไม่ต้องเลี้ยงละ ความหวังของเราน่าจะอยู่ที่ Ember Lily แล้วแหละ โอเค ต้นเราได้ประมาณนี้ละ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมน่าจะ AFK ต่อนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูวิวัฒนาการนะครับว่าเราจะได้เมล็ดอะไรที่มันดีกว่านี้ไหมนะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เรามีเมล็ดเยอะแล้วเลย Let's go โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ on มาประมาณน่าจะชั่วโมงกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจจำไม่ได้ละ ซึ่งเมล็ดที่เราได้ตอนนี้นะครับ ที่เด่นๆก็มีแค่เมล็ดพริกแค่นี้แหละ มีแค่พริกใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวอ๋อมี coconut ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราปลูก coconut ด้วยดีกว่านะครับ โอเคปลูกไหนดีกว่า ผมน่าจะ on แป๊บเดียวนะดูดิไอ้นี่ยังไม่โตเลยเนี่ย เดี๋ยวผมว่าเราน่าจะต้อง ลองขายของบ้างสักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งของที่เราจะขายก็คือ โกโก้ลูกนี้นะครับชึบเก็บไป แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเก็บให้หมดเลย ชึบชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อะไรที่อยู่แถวนี้นะผมจะเก็บให้หมดเลย ต้นไผ่เดี๋ยวยังไม่เอาดีกว่าเอาโกโก้ด้วยอ่ะให้หมดเลย เอาให้หมดเลยนะครับโกโก้โอเคโอเคมาเดี๋ยวเราไปขายทั้งตัวนะครับ ว่าตอนนี้เราจะได้เท่าไหร่ อุ้ย เฮ้ยมันแพงอะไรวะ เดี๋ยว 13 ล้านแล้วนะครับ คือตอนนี้มาได้ประมาณไม่ประมาณนะมาได้ 13% ของภารกิจเรานะครับอุ้ยตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวนะ ถ้าผมซื้อนี่ผมหมดตูดเลยพอดีนะครับ เดี๋ยวเมล็ดที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปลูกไปให้หมดเลยนะครับ ที่เหลือก็โอ้ยมี mango นี่เราลืมดูดิ เออมี mango มันมาตอนไหนวะ เดี๋ยว มันเพิ่งมาใช่ปะเพิ่งมาปะ โอเคมาเดี๋ยวเราปลูก mango ตรงนี้ โอเคมาเดี๋ยวผมจะ on ต่อนะครับ ซึ่งแต่ผมขออนุญาตออกก่อนเดี๋ยวผมค่อยมา on ต่อพรุ่งนี้นะ วันนี้ก็จะออกไปข้างนอกมีธุระนิดหน่อยนะครับ โอเค ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่ได้อัดแค่วันเดียว โอเคก็อาจจะลงนานนิดนึงนะครับ ซึ่งผมเรียนเยอะนะ ก็ ไม่ค่อยจะมีเวลาอัดเท่าไหร่ พอมีเวลาบางทีก็เหนื่อยขี้เกียจนะ <laughs> โอเค มาเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาอัดต่อแล้วกันนะครับ โอเคครับ ผม warp มาอีกวันหนึ่งแล้ว คือวันนี้ผมก็ on ไปประมาณ ชั่วโมงกว่านะครับ ซึ่งเมล็ดที่เราได้มีแก้วมังกรที่ดีนะ แล้วก็เอ้ย อันนี้คืออะไร มันคืออะไรครับเนี่ย วัยรุ่น Garden Guide คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เออ ก็ยังไม่สำคัญนะ คือเราได้มีแก้วมังกร มี coconut แล้วก็แคคตัสอ่ะ ปลูกไป ปลูกให้หมดเลย มีอะไรก็ปลูกให้หมดเลยนะครับ โอเค เราจะ100 ล้านได้ไหมเนี่ยคลิปนี้ ทุกคนว่าผมจะ100 ล้านไหมอะ อยากดู Ember Lily มันราคาเท่าไหร่เนี่ย 16 โลเนี่ย อ่ะ ไปขายดิ I want to sell this อุ้ย เป็นแสนอยู่นะ ถ้าติดสถานะก็อาจจะเป็นล้าน มาเดี๋ยวเราจะมาเก็บบ้างอ่ะ ต้นไผ่ดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองเก็บนะครับ ว่ารอบนี้ผมจะได้อะไรบ้าง อุ้ยแอปเปิลยังใหญ่พริกเพกพุกพริกอะไรก็เก็บไปให้หมด มะม่วงมะม่วง โอ้โหมะม่วงเยอะมากเลยเต็มต้นเลย แค่มังกรมังกรพริกเพิกอ่ะ เก็บไป เก็บให้เต็มเป๋าแล้วจะขายทีเดียวนะครับ เห็ดเรายังดีกว่าไหมหรือเอาเห็ดไปด้วยดี เห็ดด้วยแล้วกันนะเก็บให้หมดเลย อ้าวทำไมนี่เก็บไม่ได้โอเคเต็มแล้วเอามาเดี๋ยวผมจะขายทั้งหมดกระเป๋านะครับ1 2 3ฮึบ โอ้20 ล้านเองเดี๋ยวเราจะ100 ล้านกี่โมงครับเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะออนไว้สักแป๊บหนึ่งอีกรอบนึงนะครับดูว่าเราจะได้ต้นอะไรแล้วก็ผลที่ออกมาเราจะได้กี่ล้านอีกนะครับโอเคมาออนกันต่อเลย let's go เฮ้ย โอเคเอาต่อหน้าต่อตาดิแครอทโอ้โหแม่งจะ300 เม็ดแล้วแครอทอ่ะโอเคทุกคนตอนนี้ผม on มาอีกประมาณชั่วโมงกว่าเหมือนเดิมนะครับซึ่งเมล็ดที่ดีที่สุดของเราก็คือโกโก้นั่นเองโอเคไปเอาโกโก้ไปปลูกกันดีกว่าแล้วโอ้โหมะม่วงลูกนี้มันใหญ่จังวะคือว่าผมอยาก จะจบคลิปนี้แล้วเมื่อไหร่เราจะ100 ล้านสักทีต้นเห็ดเราไม่น่าเอาออกเลยเนาะเก็บไว้ให้มันอยู่ประมาณเนี้ยน่าจะโดนฟ้าผ่าโอเคทุกคนมา เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาเก็บกันนะครับว่าเราจะได้กี่บาทโอเคมาเก็บกันเลยเก็บให้หมดเก็บให้หมดอ่ะ เต็ม หมดกระเป๋าเท่าไหร่ครับลุงฮึบ โอ้โห10 ล้านใกล้แล้วนะครับใกล้ละใกล้ละใกล้ละเฮ้ยพริกเม็ดนี้ พริกเม็ดนี้ดูทรงแบบ ดูทรงแพงนะ เท่าไหร่เซล โอ้โหแสนเอาโอเคแล้วไอ้เจ้านี่มันคือใคร สวัสดีครับพี่เป็นใครนี่ฉันเป็น Elder Bean อะไรวะกูอ่านไม่ทัน <laughs> แปลไม่ออก โอเคไม่รู้เรื่องนะครับโอเคมา เดี๋ยวผมก็จะ on ต่อแล้วกันนะครับรอผลผลิตให้มันเยอะให้มันติดสถานะบ้างนิดๆหน่อยๆโอเคเรามา AFK กันเลยนะครับผม let's go AFK มาประมาณ ผมไม่รู้อ่ะชั่วโมงหนึ่งปะแล้วต้นที่เราได้มานะครับก็โอ้เดี๋ยว Ember เอ้ยอันนี้ไม่ใช่เอ้ากูไปเด็ดตอนไหนวะนี่มี sugar apple ด้วยอุ้ยเดี๋ยวผมรีบปลูกเลย รีบปลูกเลยตรงนี้เลยนี่โชว์ไปเลย sugar apple นะครับมันเหมือนจะอยู่เหนือ Ember Lily อีกปะใช่ป่าวะเดี๋ยวดูก่อนนะ เออใช่จริงด้วยนี่มันจะอยู่ตรงนี้ Ember อยู่นี่ แต่ไม่ได้ถั่วเลยโอเคอีกต้นนึงก็เป็น mango นะครับซึ่ง mango มันออกผลแบบ ผลโคตรดกเอ้ย ทำไมต้นนี้มันใหญ่อย่างวะเนี่ยเฮ้ยผมไม่ไหวแล้วผมขออนุญาตทุบทิ้งได้ไหมผมไม่ชอบมันแล้วนี่ที่เหลือเราจะเก็บเหลือมะม่วงลูกนี้ไว้นะครับกลัวว่าถ้ามันติดไอ้อะไรแรๆแบบอะไรที่สถานะแพงๆแล้วมันน่าจะแพงนะไอ้ลูกเนี่ยผมว่าโอเคมาเดี๋ยวเราจะเริ่มจากพริกกันดีกว่าโอเคหมดแล้วก็มีอะไรอีกปะเนี่ยโอเคผมว่าไม่มีแล้วอันเดี๋ยวลองขายทั้งตัวนะครับจะได้เท่าไหร่พ่อค้า อุ๊บ
ได้มา3 ล้านกว่าบาทนะครับ โอเค ผมยังงงอยู่เลยว่าไอ้ที่มันส่องแสงมาเมื่อกี้มันคืออะไรวะ นี่เนี่ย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 มันคืออย่างนี้ ผมว่าผมก็น่าจะต้อง on ทิ้งไว้นะครับ เหมือนเดิม เพราะว่าเรายังไม่ครบ 100 ล้าน ซึ่งเราจะรอให้ไอ้ sugar apple โตนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ทุกคน let's go
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ on มา1 ชั่วโมงกว่าเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนนี้ผมได้
Hello.
Giant Pine Cone yeah แล้วในกระเป๋าได้อะไรอีกองุ่นนี้เพิ่งได้ครั้งแรกเลยนะ โอเค ถือว่าดี มาเรามาปลูกต้น Giant กันดีกว่า ปลูกตรงไหนดีนะ ตรงนี้ละกันอุ้ยแล้วทำไมตอนนี้ Essential ติดเยอะจังอะดูดิ เฮ้ย เฮ้ย Essential เยอะเกินหรือเปล่าเฮ้ย อย่างนี้10 ล้านแล้วมั้งเนี่ย ไม่ต้องปลูก Giant แล้วมั้ง ติดปะวะ เฮ้ยติดติดไอ้นี่ก็ติดอู้ใช้ได้ใช้ได้นะ ใช้ได้ใช้ได้เลย ดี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 เลยดีเลย แตงโมแตงโมแตงโมโอเคแค่นี้แหละ โอ้โห แล้วดูแครอท390จะรั่วนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราจะเก็บทั้งหมดเลยนะครับเพิ่ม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  ชิบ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 อันสตรอเบอรี่ไม่ต้องเก็บหรอก เฮ้ย อะไรมา สถานะมา อุ้ยรอรอรอก่อนรอก่อนรอให้สถานะหมดก่อน ไหนลองเก็บลูกเล็กไปดิ ที่ติด Celestial เนี่ย นี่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 เออ เท่าไหร่วะไอ้ลูกเนี้ยขอลองขายหน่อย ลูกหนึ่งลูกหนึ่งเท่าไหร่โอ้ยเสียวเลย ลูกละ50 ล้านนะครับ เอ้ย ไม่ใช่50 ล้าน ลูกละ1 ล้านกว่า มาผมว่าผมไม่รอแล้ว เดี๋ยวผมเก็บเลยดีกว่า แม่งเอ้ย เห็นแล้วมันคันไม้คันมือเนี่ย โอ้ โอเค สถานะหมดพอดี โอเคมาเดี๋ยวผมจะขายทั้งตัว ผมว่ารอบนี้แหละ ถึง100 ล้านแน่นอน หรือเปล่า มาชึบอุ้ยเชี่ยอีกนิดเดียวจะ100 ล้านแล้ว ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวอีก2 ล้านอีก2 ล้าน อุ้ยอุ้ยอีก2 ล้านอีกสองเก็บเลยกู2 ล้านถึงไหมนี่2 ล้านจะมีให้เห็นไหมครับ ทุกคนมาหนึ่งสองสามโป๊ะเชี่ย200,000นึกว่าไม่ใช่2 ล้านนะ อันนี้200,000โอเค ทุกคนผมว่าเราน่าจะต้อง on กันอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ2 ล้านใกล้ละใกล้จะ100 ล้านละ100 ล้านเราใกล้มาแล้วไม่2 ล้านหรอกประมาณล้านสองเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่เรามีเมล็ดแล้วก็ต้นไม้ผลไม้เราโตเต็มที่นะครับผม โอเค เจอกันวัยรุ่น
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ on ไปสักพักหนึ่งนะ ก็
ไอ้นี่ยังไม่โตเลยมันยัง28%อยู่เลยนะโอ้ และที่สำคัญคือเหมือนว่าน้อยหน่าเราจะติดช็อกนะครับเหมือนฟ้าจะผ่าแถวนี้นะทำให้สตรอเบอรี่แล้วก็มะเขือเทศติดไปด้วยนะครับ มาเดี๋ยวรอบนี้ผมจะขายเลย ผมว่าน่าจะถึง100 ล้านแล้วมาเดี๋ยวจะเก็บให้หมดเลยนะครับโกโกงโกโก้แถวนี้เก็บไปนี่ครับมาผมว่าเดี๋ยวผมจะขายเลยดีกว่า เราไม่พูดพร่ำทำเพลงผมอยากรู้ราคา น้อยนาติดช็อกลูกนี้แล้วกันนะ มาเช็คราคาหน่อยครับ โอ้ฮะเดี๋ยว ลูกเดียว9 ล้านใช่หรอ เอาดีเราภารกิจเสร็จแล้วดิมาเดี๋ยวขายทั้งตัวก่อนขายทั้งหมดเลยชึบ โอ้โห37 ล้านนะครับทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้ภารกิจผมเสร็จแล้วผมโคตรจะภูมิใจอ่ะทุกคนสำหรับใครอยากเริ่มต้นใหม่นะมีแค่หมาเนี่ยไม่ต้องหมาชิบะอ่ะหมาจากในตู้แบบไปซื้อไข่มาแล้ว ไข่ละ 50,000ถ้า 50,000นะ แค่นี้มันขุดเมล็ดอะไรมาแบบโอ้โหดูดิหรือว่าผมดวงดีด้วยอันนี้ก็ไม่รู้นะครับก็ ของแบบนี้มันก็อยู่ที่ดวงนะครับผมโอเค และคลิปนี้ภารกิจผมก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับคลิปนี้ได้มาอย่างยากลำบากขอ11ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยได้ไหมครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย